และต่อเนื่องกันเลยครับกับเจ้าป่ามูฟาซาครับขอเสียงกรี๊ดดังให้กับ Nadech คุกิมิยะ สวัสดีพี่แบร์ฮะเชิญตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นใช่แล้วครับ
นำไปเลยครับนำไปเลยครับ
ยืนทางด้านนู้นเลยสำหรับพี่แคมแล้วก็พี่แชมป์เนาะใช่ไหมฮะเชิญเลยครับ
ได้ครับ
เชิญเลยครับขออนุญาตอ่า จัด blocking กันสักเล็กน้อย
มีตำแหน่งนิดนึงนะคะ
ประมาณนี้นะฮะ
เป็นเป็นการจัดซีนแบบสิงโตให้จะเดินวนกันนิดนึงจะเดินวนกันนิดนึง คือเขาเชื่อเลยว่าอินบทกันมานะฮะ
มาฮะเชิญ
มาครับ
ทักทายแขกผู้มีเกียรติที่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยเลยสองหนุ่มเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ต้าห์อู๋พิทยานะครับผมก็ให้เสียงภาษาไทยนะครับ รับบทเป็นทาก้าหรือว่าสกานั่นเองครับ
ครับ Nadech คุกิมิยะครับก็เอ่อให้เสียงภาษาไทยเป็นมูฟาซ่าครับ
ว้าว พวกคุณดูเป็นสองพี่น้องที่ละมุนมากเลยนะฮะยืนคู่กัน
ใช่
ผมไม่จะพูดอะไรผมยืนอย่างนี้เลยเหมาะ
ยืนชื่นชมความหล่อใช่ไหมเออเหมาะเหมาะมาก
ใช่ เหมาะมาก
ผมดีใจครับดีใจ
ไม่แต่ว่าตอนที่พากย์เสียงกันแล้วอะเอ่อได้ฟังนะครับ
ครับ
ประมาณประมาณหนึ่งนะฮะรู้สึกว่าเราแบบ เอ่อตอบโต้กัน
ใช่
ได้ดีมากๆนะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันแบบ แบบ โฟลไปด้วยกันใช่ใช่
เข้าขาโปร
เออเยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะงั้นขออนุญาตเท้าความก่อนเนอะก่อนที่จะเข้า
ครับผม
detail เรื่องนี้ ชื่นชอบ Lion King กันอยู่หรือเปล่า ชื่นชอบกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะอยากให้แชร์ให้ฟังถึงประสบการณ์ส่วนตัว
อ่าประสบการณ์ที่มีร่วมกับ The Lion King นั่นเอง
จริง
ครับคือผมเองเนี่ยก็ตอนเด็กๆเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนมากแล้วก็ก็อ่า The Lion King ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมดู แล้วก็ฟังเพลงด้วย
อืม
ใช่แล้วก็แบบว่าเป็นเรื่องที่แบบก็จับได้เลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อือหือ
แล้วก็เป็นแฟนเป็นแฟนของเรื่องของ The Lion King ด้วย
อืมขอบคุณครับ
ครับ
พี่แบร์ครับ
ครับตัวเองก็แน่นอนครับผมว่าวัยเด็กพวกเราเราก็โตมากับ The Lion King นะครับผมตั้งแต่โอ้โหเป็นการ์ตูน สอง ดี นะฮะเป็นแบบภาพวาดสีกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกผูกพันมา
อืม
แล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาส มาอยู่ตรงนี้กับกับดิสนีย์มูฟาซาครับ
เนอะแล้วเมื่อกี้ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นด้วยคือภาคที่เป็นการ์ตูนที่เป็น original อ่ะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่งั้นปีนี้คือเป็นการครบสามสิบปี
โอ้โหครบสามสิบปีพอดี
ฮะ
น้องน้องเกิดแล้วใช่ไหมคะเออ
เกิดแล้วครับนั่งเอ่อกอวิดีโออยู่เลยฮะ
เออใช่เราคือรุ่นวิดีโอ
ดูครับข้างๆนับปีอยู่ครับเมื่อกี้ผมเห็นเขามองนับ
อันนี้ดีวีดี
ไม่ทันครับ
ปีอยู่
ไม่ทันครับ
แต่เรามาตามดูทีหลัง
แต่มาตามดูทีหลัง
อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่คุ้นเคยเลยฮะ
อ๋อ คุณเคย
นาสิบกันยา
เอ
ชอบมาก
ชอบมากจริงนะมันเป็นแบบ signature เลยอ่ะเป็นเอกลักษณ์มากพี่แก้มล่ะ
แน่นอน
เออ
คือเราด้วยความที่เราเป็นแฟนดิสนีย์อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอนเด็กๆเราดูมันจะอีก feel หนึ่ง ตอนดูเราก็รู้สึกว่าอุ้ยสัตว์น่ารัก Can you feel the love อะไรเงี้ยไป
น่ารักสนุก เอาละแต่ละคน
feel อะไรเงี้ย จะสดใส แต่พอโตมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันมีความแบบสังคม มันมีความเป็นแบบอยู่กันร่วมกัน มันจะอยู่กันยังไง แล้วใครจะต้องเป็นเนี่ยหัวหน้าหรืออะไรยังไง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันปรับมาใช้เหมือนเหมือนกันกับมนุษย์เลยอะค่ะ ใช่บางอย่าง
ของผมมันเด็กๆจนโตก็ฮาคูนะไม่ทาทา
เอออ๋อ
อ่ามาเล่นให้ครบ
เออ
เราเป็นสายชิล
สายชิว
ส่วนผมก็เอาวิมมาเวะเอาวิมมา
เอาวิมมา
จริงนี่นี่นี่คือเพลงที่แบบทุกคนคุ้นหูแล้วก็เป็นภาพที่คุ้นตามาก
เรียกว่าเป็นผลงานที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ให้จดจำนะฮะอ่ะมาพูดถึงการพากย์เสียงกันดีกว่าฮะ
ใช่ อืม
ผมอยากรู้มากครับว่าต้าอู๋คนน่ารักอย่างคุณมาพากย์เสียงเป็นสกาได้ยังไงมันตัวร้ายนะ
เนอะ
นั่นแหละสิครับ
เอ้
ไม่แต่ว่าก็ดีใจครับที่ว่าทางดิสนีย์เห็นถึงศักยภาพแล้วก็โอกาสที่มอบให้เรา
ย อืม
ผมก็ตอนแรกผมก็เอ๊ะผมจะพากย์ได้ไหมเพราะว่ามันคือดิสนีย์ villain เลยเป็นตัวร้ายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราเราเองก็เป็นอย่างที่พี่แก้มเป็นแฟนคลับผมก็เป็นแฟนคลับแล้วก็ดูมาหลายเรื่องมากอีกอย่างหนึ่งสกาเราเห็นแล้วเขาร้ายมากเลยใน The Lion King เป็นคนที่แบบว่า มีความแบบเอ้ยจะดีไม่ดีมีความเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งเราได้ยินเสียง original เขามาบ้างแล้ว
ครับผม
เลยคิดเหมือนกันว่าพอมาอยู่ใน มูฟาซ่า The Lion King เนี่ยว่าจะเป็นยังไงตัวเราเองจะเป็นยังไงก็ยังตื่นเต้นแต่ก็ไม่น่าเชื่อมันจะมีตัวสกาเนี่ยการพากย์เสียงของเขาเนี่ยด้วยความที่เล่านะเล่าจากตอนที่เป็นทาก้าเป็นสกาเขาจะมีการพัฒนาตัวละครเนี่ยไวมากเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆมากกับการพากย์เสียงที่จากอันนั้นน่ารักไปเป็นดิสนีย์
อืม
villain
เออ
โอ
ใช่ครั้บ
มีพัฒนาการของตัวละคร
ใช่ครับ
จนมีการแตกหักกันเกิดขึ้นของพี่น้อง
ใช่
ใช่
อ่าฮะ
ใช่
ครับมาที่พี่ชายดีกว่าครับ
ก็ฝั่งพี่ nadech ฮะใช่
ครับ เอ่อถือว่าเป็นงานที่ท้าทายมากๆ แล้วรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนกันคือตื่นเต้น จะเป็นยังไงมันมันจะยากไหมเพราะการพากย์เสียงผมเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสทำนะนี่เป็นครูมาแล้วพี่แก้มพากย์แล้วพากย์แล้วพากย์อีกเก่งมากๆ
โอ้ย
แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นงานใหม่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเอ่อเจอทีมที่ดีนะฮะเจอทีม voice director ทีมเอ่อ voice coaching เวลาร้องเพลงอะไรเงี้ยครับก็ช่วยเราให้ให้เราแบบรู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วก็ทำมันได้เต็มที่มากๆ รู้สึกว่าดีใจมากครับ
อืม อืมเนอะสุดๆไปเลยแล้วเมื่อกี้พี่แก้มก็บอกแล้วด้วยได้แบบว่าภาคสอง
ใช่
character เลย
ใช่แล้วบอกว่าทำได้ดีทั้งคู่ก็แอบ
เออ
แอบได้ยิน
เอ้
เอ้ย
ยแบบนี้เหมือนกัน
นี่คือเป็นแม่ชมเลยนะฮะเฟียนะ
ใช่
เป็นแม่ไงเป็นแม่เลยต้องได้ยินเสียงลูก
เออ เอ้
เออ
ย
นะ ก็คือแบบมาพากย์เป็นแม่
ใช่ฮะ
nadech แล้วอะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
เลิศอยู่นะเลิศอยู่นะ
อ่าฮะเป็นแม่มูฟาซา
เออ ใช่แม่มูฟาซา
แม่มูฟาซาเออใช่แล้วนะฮะเอาละนี่แหละย้ำเลยนะพรุ่งนี้นะต้องรอติดตามกันเลยและอย่างที่พี่แชมป์บอกทั้งซาวด์แทร็กแล้วก็ทั้งพากย์ไทยด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม สิบเก้า ธันวาคมทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ
จริงจริง
เหมาะกับทุกคนในครอบครัวจริงๆนะฮะแค่เห็นสามคนที่ยืนบนเวทีผมก็พร้อมตีตั๋วแล้วสองรอบ
อ่าฮะ แต่มันไม่มีแค่นี้อยากให้ขยี้ถึงความพิเศษความพิเศษของ Disney's Mufasa The Lion King มันมีความพิเศษในมิติไหนบ้างที่แบบเราชอบเองเป็นพิเศษต้าห์อู๋ก่อนเลย
คือผมเป็นคนที่ดู The Lion King มาก่อนแล้ว ไม่น่าเชื่อมันจะมีฉากที่ทำให้ผมน้ำตาไหล แล้วมันก็มีฉากที่ทำให้ผมขนลุกมาก
เฮ้ย
อืม
ใครที่ดู The Lion King มาก่อนแล้ว แล้วคุณที่คุณเป็นแฟนเนี่ย คุณจะได้เห็นฉากในหลายๆฉากที่มันจะแบบ อุ๊ย แล้วคุณจะขนลุกเลยอ่ะ
เออ
และอีกอย่างหนึ่งเอาเอาเล่าเรื่องง่ายๆแล้วกัน ถ้าถ้าไม่ใช่ฉากแบบนั้นเล่าแบบคนทั่วไปแล้วกัน
เออ
มันเป็นเรื่องเหมือนเราได้ดูแบบยุคก่อตั้งราชวงศ์สิงโต
อ่า
ก่อตั้งราชวงศ์สิงโต
จุดกำเนิดจริงๆ
ใช่ มันเลยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก อย่างเช่นคำโปรยที่บอกว่าทำไมจาก จากเจ้าชาย
อืม
ถึงกลายเป็นตัวร้ายแบบนี้
อืม
ถ้าใครดูตัวอย่างไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากมีมาตั้งนานแล้วพี่ชาย แต่ทำไมล่ะทำไมเราถึงกลายเป็นตัวที่น่าสงสารขนาดนั้น ผมต้องบอกว่าสการน่าสงสารมากรักครับรัก
เออ เออโอ้โหแค่นี้นะก็คือเรื่องของเรื่องราวที่มันแบบเข้มข้นแล้วก็ครบรส
ครับ ครับครบรสมากแล้วมันเป็นเรื่องของการเดินทางของทั้งพี่ชายและน้องชายด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับครับ
จะบอกว่าจริงๆแล้ว คนที่เป็นตัวร้ายน่าจะเป็นมูฟาซ่าตอนนี้เพราะว่าอะไรต้องไปดูในหนัง
เออ โอเค
ในในหนังนี่คืออย่างที่บอกว่ามันมีสาเหตุ
อืม
ที่ทำให้ความเป็นพี่น้องเนี่ยมันเกิดความขัดแย้งแล้วก็แตกหักกันในที่สุด
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ คุณจะได้รู้จัก ต้นกำเนิดของ สิงโตที่มีชื่อว่ามูฟาซา
อ่าฮะ
และการเดินทางของเขาที่เขาได้ไปเจอกับเพื่อนๆเจอครอบครัวใหม่ เจอน้องชายนะครับผมแล้วก็ การพลัดพรากของของครอบครัวของมูฟาซา
อ่าฮะอยากให้พี่
อ่า
nadech เล่าเรื่องนั้นด้วยเมื่อกี้คุยกันหลังไมค์บอกชอบเรื่องแบบภาพมาก
งานภาพใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
สวยมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่คือไม่น่าเชื่อว่าว่าแบบมนุษย์เราจะเก่งขนาดนี้ในการสร้างสรรค์
เออ
เขาเรียกว่า ซี จี ไอ ที่เป็นเป็นสัตว์แล้วมันดูจริงมาก
Photo Realistic ซี จี ไอ
ๆ
คือ
เออ
เออ
จริงยิ่งกว่าจริง
จริงยิ่งกว่าจริง
คือขนเขาใช้แบบเขาใช้ขนแล้วมันเวลามันมีลมโกรกอะครับขนมันมันปลิว
ริวสวัยตาม
ใช่ครับดวงตาอย่างเงี้ยครับจังหวะเขาขยับปากพูดอะไรเงี้ยมันมันมัน Amazing มาก
ใช่แล้วสไตล์ของผู้กำกับแบร์รี่เจนกินด้วยเขาจะเน้น close up เราจะได้เห็นอารมณ์จากสิงโตแบบใกล้ชิดเหมือนกับคนจริงๆ
เออ เออ
โอ้โห แต่เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้
ครับ
Lion King ยอดเยี่ยมมาเสมอ
คือ
คือเพลงประกอบ
ถูกต้องค่ะ เมื่อกี้ได้ฟังตัวอย่างกันไปแล้ว
โอ้โห นั่นแค่หนึ่งเพลงใช่ไหมฮะ
หนึ่งเพลงเท่านั้น เพราะในหนังเนี่ยเราจะมีเจ็ดเพลงด้วยกัน
เจ็ดเพลง
เดี๋ยวพี่แก้มจะร้องอีกหกเพลงให้ฟังเหรอฮะ
ไม่ใช่จ้า
นั่งเลยแล้วกัน
เอาคุ้มนะงานนี้
เพลงเอ้ย
เก้าอี้มาแล้ว
ไปนั่งชื่นชมเลยฮะ
เปิดคอนเสิร์ตกันแล้ว
มีเพลงอื่นๆจากน้องๆทั้งสองคนแล้วก็จากตัวละครในเรื่องอีกค่ะอันนี้แค่เพลงเพลงหนึ่งเท่านั้น
เนี่ย
อ่า
ในเรื่องนี้มีอีกหลากหลายเพลงหลากหลายสไตล์เพราะทุกเพลงใครที่เอาจริงๆนะใครที่เป็นเป็นแฟนแบบ
ครับ
Live Action แล้วก็ Musical เนี่ยมันมีความกลิ่นอายตรงนั้นเพราะเพลงเพราะทุกเพลงเลยแล้วหลากหลายสไตล์ด้วย
อ่า ใช่แล้วเขาได้ลินมานูเอลมิรันดาด้วยเจ้าเจ้าพ่อบอร์ดเวย์มาแต่งเพลงให้ด้วยใครเคยดูผลงานอย่าง Encanto อย่างเงี้ยเพลงเพราะมากๆเรื่องนี้เพราะเหมือนเดิมอา
อืม โอเค รอติด่ตามรอติดตามถามอีกนิดตัวละครที่เราพากย์กับตัวตนจริงๆอะครับรู้สึกว่ามีความเหมือนกันตรงไหนบ้างมีบ้างไหมพี่ Nadech ก่อนกับมูฟาซา
เอ่อ พื้นฐานของมูฟาซาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่โอเคเขาเรียกว่าเป็นสัตว์หลง นะฮะใช้คำว่าสัตว์หลงแล้วกันแต่ไปดูเอาในหนังว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอ่อเขาจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองมีความไม่กล้าแสดงออก
อืม อืม
นะครับแต่ว่าด้วย วินาทีที่ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างที่มันสำคัญแล้วมันเกี่ยวข้องกับครอบครัวและก็คนที่เขารักเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมีความกล้าหาญแล้วก็กล้าแสดงออกมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่ามูฟาซาที่เป็นผู้นำหรือว่าเป็นเจ้าป่านั่นเอง
อ่า
ผมว่ามันก็สะท้อนกับตัวเราเหมือนกันอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจแต่เมื่อถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำในการปกป้องคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักเราก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เต็มที่นะ
นี่เราก็เป็นมีความเป็นผู้นำ
ครับผม
อยู่ด้วยเออ
มูฟาซาครับทุกคนขอเสียงปรบมือครับ
ปรบมือให้กับพี่ Nadech ด้วยเออเออเออ
โอ้โหหล่อมาขนาดนี้ ครับผม
แน่นอนที่สุดคนอื่นๆอ่ะ ต้าอู๋
ก็ อย่างทาก้าเนี่ยครับผมตอนวัยหนุ่มของเขาเนี่ยก็ความซนแล้วกันความ
อืม
อ่า
ซุกซนของผมแล้วกันก็คือรู้สึกว่าก็เป็นมุมเหมือนทาก้าก็เหมือนเป็นวัยรุ่นทั่วไปเนาะที่อยากออกไปซนบ้างไม่ได้เชื่อฟังคำสั่งคุณพ่อคุณแม่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีสิ่งที่อยากทำก็ทำมีพี่ไปก็ไปด้วยกันเหมือนเพลง
อืม อืม
We Go Together อะไรแบบเนี้ยครับมันเลยแบบเออเป็นอีกหนึ่งคนที่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วก็น่าจะสนุกด้วยเหมือนผมผมเองก็เป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากทาก้าเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนกันอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบง่ายๆอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
นี้ใช่ณณมุมที่แบบเป็นวัยรุ่น
โอเค
มาที่พี่แก้มดีกว่าครับผม เหมือนตัวละครไหนก่อนดีกว่ามีสองตัวละคร
จริงๆทั้งสองตัวนะสิ่งหนึ่งที่เขามีเลยคือรักครอบครัว
อ่า
อื
เป็นคนอบอุ่นนะ
ม
ใช่เป็นแม่ไง
เป็นแม่
แล้วจริงๆสิงโตตัวเมียนี่คือคนที่ต้องออกไปหาอาหารนะคะเราก็เหมือนกันเราก็ต้องออกไปทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว
อ๋อตอนนี้คือหาอาหารอยู่
อ๋อใช่
งั้นเพิ่มอีกสักสองเพลงไหมครับ
ไม่เป็นไรนะ
โอเค
พี่ว่าแค่นี้พอละ
จะได้อาหารเต็มโต๊ะ
ไปดูเรื่องของ
จะให้เต็มโต๊ะนะ
ไง
เฮ้ย เนี่ยเราต้องไปดูเรื่องของพี่น้องคู่นี้กันเออ
เอ อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะอีกสักหนึ่งคำถาม
ครับผม
สมมุติถ้าเราสามารถเลือกคนใกล้ตัวอ่ะถามพี่แก้มก่อนเลยเลือกคนใกล้ตัวให้มาเป็นสิงโตแล้วไปออกผจญภัยด้วยกันในทุ่งสวาน่าอย่างเงี้ยจะเลือกใคร
อ่า
คนใกล้ตัว
เออใครก็ได้เป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นคนรักเป็นครอบครัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม หรือจะเอาข้างๆเลยก็ได้
แชมป์เหรอ
ใช่
แชมป์อยากไปกับพี่ไหมอ่ะ
ไปดิโอ้
เออไปกับแชมป์ค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่แชมป์เอา
let's go
แชมป์เลย
ตัวเองเข้าไปเอา
เพราะอะไรรู้ไหมแชมป์รู้ทุกอย่าง
ก็วิมก็เว
รู้ทุกอย่าง
อ่าพี่จะได้ไม่ต้องรู้เยอะ
อ๋อ เราจะไปหาอาหารด้วยกัน
เออแชมป์
เฮ้ยรอด
เป็น
โอเคเลย
ละสวรรณา
เป็นเหมือนพกแบบว่าแหล่งวิกิพีเดียไปด้วยใช่ไหม
โอ้สุดๆรู้หนังทุกเรื่องที่ชอบที่เข้าไปดูบ่อย
แต่เรื่องป่าไม่นะ
ใช่ คือกำลัง
เออเนาะ
เราจะไปสวรรค์หน้าแล้วพี่
จะถามว่า ไปทุ่งสวรรณาจะเอาความรู้หนังไปทำไม
พาเดี๋ยวพี่จัดการเองเรื่องนั้นแชมป์ไปเล่าเรื่องดีกว่าเออ
อ่
รู้แล้ว
ฟังเขา
า
อาจจะพาไปเป็นเหยื่อไงฮะ
อุ้ย
พาไปล่อเหยื่อ
ไปล่อเหยื่อ
ขอบคุณมากน้องชาย
ไม่ได้คิดเลยนะเมื่อกี้
เอ้ยดีดีดีเออได้ได้อ่ะ
ดีฮะดีฮะ
เป็นเพื่อนไง
สมมติอันนี้ก็ตอบพี่แชมป์
ยอม ครับผม
ได้ครับอ่ะมาที่ต้าอู๋ต้าอู๋เราบ้าง
ครับ
ถ้า ใครก็ได้เลือกใครก็ได้เข้าป่าไปด้วยกันแล้วไปแบบตะลุยผจญภัยทุ่งสะวาน่า
เลือกพี่แบมแล้วกัน
เฮ้ย
หมดแล้วนะ
อ๋อ ไม่ทันแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ทันเอาทันเอาใหม่
เลือกพี่นั่นแหละฮะยังเลือกอยู่
เอาดีๆ
จริงครับ
ทำไมอ่ะ
ผมว่ามันดูแรนดอมดีฮะ มันดูไม่รู้ว่า
เป็นคนไม่คิดอะไรแบบทางค่า
แต่ดูดิ ใช่โทษทีต้าอู๋ตอนต้าอู๋เลือกพี่แบมมันเงียบมาก ขอเลือกที่มันได้เสียงกรี๊ดได้ไหม ได้ไหมทุกคน ดีเหรอฮะอ๋อเหรออ่ะสมมุติว่าถ้าเลือกใครก็ได้
เอาจริงๆก็ ถ้าเลือกได้จริงใช่ไหมฮะ
ไปเป็นสิงโตเป็นทุ่งสวาน่า
หนึ่งคนน่ะหนึ่งคนน่ะ
ทุ่ง ใช่
อ่าได้
ใครก็ได้หนึ่ง
ย้ำย้ำว่าทุ่งสวาน่าไม่มีถนน
เอาคนนี้แล้วกันเพราะว่าเขาเป็นคนที่แข็งแรง
เออ
ครับ
เขาเป็นคนที่ มัสเคิลเขาดีเขาออกกำลังกายบ่อยผมรู้สึกว่าเขาจะช่วยเราหาอาหารได้
เออ ครับ คนคนนั้นก็คือ
ครับ
น้องออฟโรดครับ อ่า
นี่แหละ
เฮ้นี่เห็นไหมมันต้องตอบอย่างนี้
เพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมตั้งแต่ลดน้ำหนักมาก็ไม่ค่อยมีแรงฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมแบบว่าวางแผนให้แล้วกัน วิ่งให้หน่อย
เออวิ่งให้หน่อยถูกป่ะเออเยี่ยมแล้วชื่อก็เหมาะแล้วออฟโรดไงนะทุ่งสวาน่าก็แบบว่าเนาะ
ใช่ครับ
ลุยได้
ใช่ไหม
โอ้พี่สุดยอดเลยว่ะอันนี้พี่สุดยอดว่ะ
แล้วเขาเหมือน
เอาเหรอเอาก็จริง
พี่สุดยอดมันก็อย่างน้อยก็เชื่อมโยงได้แต่ว่าเขาเหมือนแมวไงฮะแต่ big cat สิงโตเป็น big cat
อ่า อ่ะตามนั้นตามนั้นโอเค พี่ nadech ฮะ
อันนี้ท้าทาย
อย่าน้อยหน้า
ยากละ
อย่าน้อยหน้า
เอาเอาเพื่อนแล้วกัน เอาเพื่อนสักคนหนึ่งอะไปด้วยกันแล้วกันนะ
อ่า
ใครก็ได้เพื่อน
เหรอเหรอขอขอขอ
น่าจะสนุกดี
ขอสักชื่อได้ไหมอ่ะเพื่อนเพื่อนคนไหนก็ได้ขอสักชื่อ
ฮะ เอ่อ
เพื่อนคนที่แบบมีมี
พี่พี่เพิ่งมีเพื่อนเที่ยวป่ามาด้วยกลุ่มหนึ่งเลยนะพี่เลือกสักคนก็ได้
ฮะ
พี่มีเพื่อนไปตะลุยป่ากันมาหนึ่งเรื่องก่อนหน้านี้เอาเลือกสักคนก็ได้
จริงเหรอฮะ ใครฮะ
เป็นแก๊งเลยไงที่ไปเจอผีเลย
ผมเหรอ
เออพี่เพิ่งไปลุยป่ามาจำได้ไหมก่อนหน้านี้
ผมเหรอผมไปเหรอ
ใช่เราข้ามค่ายไม่ได้ไงพี่นั่นแหละเออ
อ๋อพี่ยักษ์
เออ
ขอบคุณมาก
เออเอาเรื่องนั้นแหละพี่
ผมก็เอา
ทำค่ายเลยเหรออ๋อเหรอ
เออพี่
เอาพาพี่ยักษ์ไปด้วยกัน
เออเอ้ย
แค่นั้น
ได้นะ
เออพาพี่ยักษ์ไปด้วย
เออ
ครับ แค่นั้นแหละครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ป่าป่าเงียบแน่นอนครับอันนี้
ครับเป็นสิงโตแล้วพันผ้าแดงไว้บนหัว
อ๋อเหรอ
nadech กับพี่ยักษ์โอ้โหสิงโตวิ่งหนีหมดเลยนะฮะทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเงียบ
ครับ
เออเออโอ้โหแต่ถ้าเนอะก็จะมีแบบสองคนแบบว่าพร้อมลุยในทุ่งหญ้าสวาน่าเลยนะพร้อมผจญภัยไปด้วยกันนะครับอ้าวแต่อย่างที่บอกครับ สิบเก้า ธันวาคมนี้ได้ดูแน่นอนกับ Disney's Mufasa The Lion King อยากให้ทั้งสามท่านได้เชิญชวน ทุกคนไม่อยากให้พลาดกันโดยเฉพาะพากย์ไทยด้วยได้ฟังเสียงของพวกเราด้วยนะฮะใครก่อนดีพี่แก้มก่อนเลย
ได้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ทุกคนแบบว่าพากย์ไทยก็ตั้งใจมากพากย์โอ้โห original version ก็สุดยอดมากทุกทุกท่านเลย ไม่อยากให้พลาดเลย พรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะได้ดูกัน จะมารู้กันว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง แล้วทำไมสกาถึงเป็นอย่างนั้นในภาคแรก แล้วมูฟาซาเขาต้องเจออะไรมาบ้างค่ะ แล้วทำไมฉันเป็นแม่
อืม
เดี๋ยวไปรู้กันนะคะ
<laughs> เดี๋ยวได้เข้าใจกันแน่นอนอ่าขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
พี่ต้าห์อู๋มา
ปฐมบทก่อนจะเป็น Lion King
เฮ้ยดูช่องไหนมาวะเนี่ย
ที่คุณจะพลาดไม่ได้ อะไร อ่าชอบดูช่องสถานนี้แหละฮะ
โอ้รสนิยมดีมาก
มันจะเป็นปฐมบทก่อนจะดู Lion King ที่คุณจะพลาดไม่ได้กับ Disney Mufasa The Lion King เรื่องราวปฐมบทก่อนจะเป็นยุคก่อตั้งอะไรเนี่ยมันเริ่มไปไกลแล้ว
งั้นไม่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 เอาเวอร์ชันนี้ได้
ไม่แต่ว่า
เอาเอา skip ไปเอา skip ไป
ไหมเอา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 ขอเป็นเชิญชวนด้วยเพลงดีกว่า ร้องเพลงสดๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
เออใช่ไหม
ใครอยากฟังต้าห์อู๋ร้องเพลงส่งเสียงหน่อยได้ไหม สั้นๆก็ได้สั้นๆก็ได้มา
ได้ครับ
นาย รู้ฉันรักเธอนี่พี่ชายแบ่ง ปันทุกๆเรื่องไม่เคยเว้นไว้เคย ช่วยรอดมาแล้วกลับได้คืนอย่างนี้เอง
เออ
ผู้ต้าอูครับผม นี่แค่น้ำจิ้มนะครับจำไว้นี่แค่น้ำจิ้มขนลุกเฉยเลย
จริงจริง คนลุก เพราะมาก
มันน่าดูมากมันน่าดูมากเลยว่าทำไม ทาก้าต้องร้องเพลงนี้ให้กับมูฟาซา
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับผมไปดูกันได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคไทยนะฮะหรือว่าจะเป็นทั้งเสียง original นะครับผมได้แล้วนะครับที่โรงภาพยนตร์ไปดูกัน สิบเก้า ธันวาคมนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมนักแสดงทีมพากย์นะครับผมของ Disney Mufasa The Lion King เอ่อจริงๆแล้วในฐานะที่เรามีโอกาสได้พากย์ภาษาไทย ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้เชิญชวนคนที่รักคนในครอบครัวไปใช้เวลาวันหยุดในช่วงวันหยุดยาวนี้ไปดู Disney Mufasa The Lion King กันเยอะๆครับ
ครับผมสุดยอดภาพยนตร์ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีจากดิสนีย์นะครับ Mufasa The Lion King สิบเก้า ธันวาคมในโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะฮะ พี่แก้มพี่ต้าห์อู๋และพี่ Nadech คุกิมิยะขอบคุณครับ มาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานเก็บไมค์ให้
ดีกันก่อนนะครับ
เชิญเลยครับ มีทั้งหมดสามช็อตด้วยกันนะ ไม่อยากให้พลาดกันครับทุกท่านกับความพิเศษ ทุกโรงภาพยนตร์แล้วนะฮะ สามารถติดตามกันได้เลยทั้งทุกท่านที่อยู่ที่นี่ และก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์กันด้วย พรุ่งนี้แล้วเข้าโรงภาพยนตร์กันในวันพรุ่งนี้ ความพิเศษมากมายเนอะพี่แชมป์
ใช่ครับ เพราะตัวละครนอกจากจะมี สาม ตัวละครหลักที่เราเห็นบนเวทีแล้ว ยังมีตัวละครโดดเด่นอีกมากมายครับผม
ใช่
ใครคิดถึงทีโมนกับพุมบ้าบ้าง เดี๋ยวกลับมาแน่นอนพร้อมกับเพลงธีมที่ทุกคนรักครับผม
ใช่ครับช็อตแรกนะฮะสามท่านนี้เลย ยิ้มสวยๆให้กับกล้องตรงกลางครับ นี่แหละได้รับเกียรติจากพี่แก้มวิชญานีพี่ต้าอู แล้วก็พี่ Nadech คุกิมิยะด้วยนะฮะ มาพากย์แต่ละ character แล้วก็ร้องเพลง Original Soundtrack ด้วย
ถูกต้อง
คือเดี๋ยวเราได้ฟังทั้ง เจ็ด Original Soundtrack
เจ็ดเพลงใหม่ครับผม
เพลงใหม่ด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับผม
อืม
เสียงต้นฉบับนี่ดนตรีเนี่ยได้วินมาเรลมิรันดานะครับ เรียกได้ว่า
เออ
คว้ารางวัลมาแล้วมากมาย ส่วนพากย์ไทยก็ยังคงได้ทีมงานเบื้องหลังจากดิสนีย์คอยดูแลคุณภาพให้ออกมายอดเยี่ยมเหมือนทุกเรื่องที่คุณเคยรักครับผม
ใช่แล้ว ขอเป็นกล้องด้านหลังนะฮะ ยิ้มสวยๆกับกล้องด้านหลังเลย ใช้เวลาสักครู่นะฮะเพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดครับ แล้วก็เนื้อเรื่องนะเมื่อกี้ที่ต้าอู่พูดอ่ะ
เยอะแยะมากมาย
เออ
Lion King เนี่ยเป็นโลกที่กว้างใหญ่ ตัวละครเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
เราจะได้เห็นเรื่องราวความสัมพันธ์ เราจะได้เห็นการก้าวข้ามผ่านวัย และเราจะได้เห็นจุดเริ่มต้นของการแตกหักของสองพี่น้อง
ใช่ ใช่ครับ ช็อตแรกเรียบร้อยนะฮะ ลำดับถัดไปครับ ขอเรียนเชิญ Head of Studio Sales and Distribution บริษัท The Walt Disney ประเทศไทยจำกัดครับ คุณสุชาดา โลมงคลขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ มีทั้งหมด สี่ช็อตด้วยกันครับ นี่ช็อตที่สองฮะ
เราพูดถึงดิสนีย์นะครับ จบปีอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วแต่อย่าลืมเข้าสู่ปีหน้าบอกเลยว่าผลงานอลังการเพียบรอติดตามกันได้เลยข่าวสารที่เพจของดิสนีย์นะครับ
เออ รอเลย รอเลยแต่ แต่ก่อนไปถึงปีหน้าก็ต้องนี่แหละฮะ
โอ้โห ต้องปิดปีด้วยมูฟาซาบอกเลยว่าสมการรอคอยแน่นอน
แล้วแล้วยิ่งแบบเหมือนครบรอบ สามสิบ ปีแบบที่พี่แชมป์บอกอ่ะ
ไม่ดูได้ไง
เออ แล้วมันแบบอะไรนะ Photo
Realistic
Realistic ซี จี ไอ
สวยงามสมจริงแล้วก็ถึงอารมณ์
โอ้สมจริง สมจริงสุดๆครับ รอติดตามกันได้เลย แล้วก็นี่แหละนักพากย์คุณภาพขนาดเนี้ยเนาะ
โอ้โห แล้วยังมี
ทั้งทั้งคุณภาพการพากย์การแสดงเองด้วยนะพูดถึงนะและไหนจะการร้องอีกด้วย
ถูกต้อง
ก็คือครบเลย
ครบหมดครบหมด
วิดีโอครับเชิญฮะ รอติดตามกันครับ Experience the story of the one true king กล้องด้านหลังครับเชิญครับ Disney's Mufasa The Lion King ครับ ด้านหลังสักครู่ครับ ใช้เวลาสักครู่เดียว มาฮะช็อตที่สองเรียบร้อย
ต่อไปนะครับขอเชิญคุณวิชัยกุลธวัชชัยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Major Cineplex กรุ๊ปจำกัดมหาชนครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เชิญครับ แล้วมันเป็นเรื่องที่ดูได้ทั้งครอบครัวนะ
ถูกต้องครับเหมาะกับทุกคนในครอบครัวแค่ชื่อว่าแค่ขึ้นชื่อว่าดิสนีย์ก็บอกได้แล้วว่าพาใครไปดูก็มีความสุขออกโรงมาพร้อมกันแน่นอน
จริง ใช่ครับ
โอ้โห
น้องๆ หนูๆ ก็รอติดตาม
ใช่และในขณะเดียวกันผู้ใหญ่เขาไปดูก็จะค้นพบกับเรื่องราวความเติบโตที่เรียกว่าเขาแทรกซึมอยู่ใน story ของดิสนีย์อยู่เสมอมา
แล้วเขาโตมากับเรื่อง The Lion King Original ไง
ถูกต้อง
ถูกว่า
หรือบางทีพ่อแม่บางคนอาจจะได้พาลูกๆไปแนะนำให้รู้จักกับโลกของ The Lion King ด้วย
ใช่
โอ้โห
จริง
นี่แหละครับภาพยนตร์แห่งครอบครัวครับมูฟาซา
แล้วมันเป็น generation ต่อ generation นี้ไปเลยเนาะพูดถึงนะ
ถูกต้องครับนี่นะคือเสน่ห์ของหนังดิสนีย์เรา
ใช่
พาคนที่เรารักไปดูและสำคัญเรากลายเป็นครอบครัวใหม่ๆวัฒนธรรมใหม่ๆร่วมกับดิสนีย์นั่นเอง
ใช่ครับ เสียเวลาสักครู่นะฮะสำหรับช็อตที่ สาม นี้ และเดี๋ยวช็อตที่ สี่ จะเป็นครูกิตสักครู่เดียวนะฮะ
ครับผมและสำหรับใครที่ว่างอยู่ตอนนี้ยังไม่มีตั๋วนะครับจองบัตรได้แล้วตอนนี้นะครับเปิดแอปโรงภาพยนตร์ขึ้นมาแล้วสามารถจองตั๋วของมูฟาซา The Lion King ได้เลยนะครับผม
อื ม
อืมและแน่นอนหลายคนที่นั่งอยู่ตอนนี้อีกไม่กี่อึดใจทุกคนจะเป็นคนดูกลุ่มแรกของประเทศไทยที่จะได้ดูมูฟาซา The Lion King อ่ามีฉายในระบบ IMAX ด้วย
ใช่ครับ ติดตามกันได้เลยห้ามพลาดเด็ดขาดฮะซาวเสียงละเป็นไปตามคาดนะฮะ ไม่มีใครไม่เคยดู The Lion King เชิญครูกิตครับ เชิญครับปรบมือให้กับครูกิตอีกครั้งหนึ่งด้วยฮะ เมื่อกี้นี้เปิดเวทีไปอย่างทรงพลัง
นี
ต้องครู่กิตเท่านั้น โทนเสียงนี้ เชิญครับ
ครับผม
อันนี้ช็อตสุดท้ายนะฮะ แล้วต้องขออนุญาตลาเวทีไปด้วยภาพบรรยากาศนี้เลยนะฮะสำหรับท่านใดที่รับชมผ่านทางไลฟ์ครับ
ครับผมและขอบคุณทุกคนที่มาเข้าร่วมงานกาล่าวันนี้นะครับขอเสียงดังๆของคนรัก The Lion King อีกรอบหน่อยแล้ว
เย้ Disney's Mufasa The Lion King
แล้วเจอกันในโรงภาพยนตร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ